Yeah, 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 yeah. Oh.
ฟัง
อ่ะ
เออ ก็วันนั้นที่นางโทรไปนั่นนะมันอยู่คนเดียวนะ
อยู่ใครป๋า
รู้เปล่า
อยู่ใคร
เอ้ย ไม่รู้ว่าอยู่กับใครแล้วก็มันหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักอ่ะ
เอาเหรอ
เออตอนที่ตอนที่ลุงตู่กำลังตอบคำถามของมันนะ ลุงตู่ก็ตอบคำถามมันปุ๊บ ถึงช่วงตรง ช่วงตรงประโยคคำว่า เออฮะ เออแค่นี้เออถ้างั้นเนี่ยพวกหนูก็ดีใจละหนูก็สบายใจแล้วพวกหนูก็สบายใจแล้ว
อ่ะ
แล้วลุงช่างก็ตอบ พูดแล้วลุงช่างก็พูดต่อเกี่ยวกับไอ้แป้ง
ว่า อืม
นั่นแหละช่วงจังหวะนั้นนะมันหัวเราะมันหัวเราะขึ้นมาเข้าใจไหมพอมันถามลุงช่างเสร็จปุ๊บพอลุงช่างตอบมันปุ๊บมันบอกโอเคงั้นพวกหนูก็จะได้สบายใจ
อืม อื ม อ๋ออ๋อ
เข้าใจไหมยัง คำว่าพวกหนู พวกหนูนั่นคือไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
อืม อื
เข้าใจไหมยัง
มอื
แล้วมันก็หัวเราะออกมาไงมันจะมีเสียงหัวเราะมันด้วยนะ
ม
<laughs> เนี่ยเฮ้ยแล้วก็อ้าวมึงมีอะไรที่จะต้องหัวเราะวะ
เออป๋า
เฮ้ย
เออ
ลุงตู่กำลังของขึ้นน่ะลุงตู่กำลังของขึ้นน่ะแต่มึงหัวเราะอ่ะเออพอมึงได้คำตอบจากเขาปุ๊บมึงหัวเราะอ่ะ
อ๋อลุง
เฮ้ย
ลุงตู่แล้วของขึ้นมันหัวเราะ
เออใช่
แสดงว่ามันอยู่มันอยู่หลายคน
นั่นแหละเพราะมัน ให้คำตอบปุ๊บเออมันบอกโอเคถ้างั้นพวกหนูก็จะได้สบายใจ แล้วลุงตู่ก็พูดต่อเรื่องเรื่องเชื่อไอ้แป้งมันก็หัวเราะก็ออกมาเลยนะเออ
อืม
อ้าวมันไม่ได้อยู่คนเดียวนี่หว่า
ป๋า
เพราะว่า
ป๋า
อืม
อันเนี้ยวันเนี้ยผมจะสัมภาษณ์ป๋านะป๋าพูดได้ป๋าพูดนะ
เออ
ถ้าป๋าพูดไม่ได้ไม่เป็นไร
เออ
วันนี้ผมเอฟ
อืม
ซี ครับหกร้อยกว่าคนไปติดตามช่อง ป๋ามีช่องโอ้ช่องป๋าเยอะ ป๋ามีช่องอะไรบ้าง เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนเออมีมีช่างมันลุง
อ่าช่างมันลุง
ช่างมันลุง
อ่าแล้วก็
เออแล้วก็ช่างฟันธง
ช่างช่างฟันธง Channel
เออแล้วก็ช่างพองแล้วก็ช่างพอง
แล้วก็ช่างพง
ใช่แล้วก็ป๋าช่างเจาะลึกข่าวนั่นแหละมีสี่ช่อง
แล้วก็ป๋าช่างเจาะลึกข่าว เอฟ ซี หกร้อยกว่าคนไปติดกดติดตามเดี๋ยวนี้ ป๋า
ช่อง
เดี๋ยว
สองช่องนี้
ฮะ
สองช่องแรกสองช่องนะ
ป๋า ผมถามป๋าหน่อยป๋าตอบได้ป๋าตอบนะ
เออ เออ เออ
ป๋าคิดยังไง มีผู้หญิงผีบ้าคนหนึ่งออกมาด่าทนายอุทัยอย่าเอ่ยชื่อเขานะป๋านิทานนะนิทานนะป๋า
อ๋อ โอเคอุ้ยวันนี้เราก็ได้ยินอยู่เราได้ยินอยู่เราเราเราดูเขาอยู่เราดูไลฟ์สดเขาอยู่นะวันนี้เออ
อืม
เราดูไลฟ์สดเขาอยู่ เออแล้วก็เออเขาจะด่าทำไม เขาจะด่าทำไมเออเพราะทนายอุทัยก็ไม่ได้พูดถึงนางนะ จริงไหมอ่ะ
อืม ใช่
เออก็ ก็ไหนเอ้าแสดงว่านางหายป่วยแล้วสิ นางหายป่วยแล้วเหรอ
หายป่วยแล้ว
เอาเลยเอาเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เราเราเราเข้าไปคอมเมนต์ในในในช่องของพี่โหนะว่าอ้าว
อืม
เห็น เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกว่าโอ๊ยนางป่วยค่ะว่าอย่างเงี้ยเอ้า
อ
ป่วยยังไงก็เห็นฟาดเห็นฟาดทนายอุทัยอยู่
ืม เอออ่ะผมถามป๋าป๋าตอบมาตรงประเด็นสิว่าป๋ามีความคิดเห็นยังไง เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยทำไมถึงมาตอนทำไมถึงมาฟาดทนายอุทัยตอนนี้ เพราะ
เอ้าก็ไม่รู้ก็ไม่รู้จะฟาดใครแล้วนี่ ใช่ไหม
อืม
ก็ต้องหาฟาดตัวใหญ่ๆหน่อยไงเออื
อ ม
ต้องหาฟาดอีกตัวตัวที่มีช่องแบบว่าแสน sub ไง เข้าใจไหม
อืม
เอฟ ซี เยอะเออ เอฟ ซี เยอะไง เข้าใจไหม เอฟ ซีเยอะ
อืม
เอฟ ซี จะได้ถอยไง เอฟ ซี จะได้ถอย
อ๋อ
เข้าใจไหม เอฟ ซี จะได้ถอย เออเข้าใจไหมล่ะ
อืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้ว
เขาเขาจะมีเขาจะมีแบบว่าเออเขาเรียกอะไรนะ เออประโยคเด็ดๆไงเขาบอกว่า
อืม
เออพูดยังไงนะ เออ เอฟ ซี เอฟ ซี อ่ะมีความคิดเป็นของตัวเองเออ เราแค่ถอยออกมายืนตรงจุดของเรา
อือหือ
แล้วเรา ก็ค่อยเอาความมั่นใจของเราเนี่ย ให้กับคนที่เรามั่นใจว่าคนนั้นน่ะ ควรจะน่าเชื่อถือไหมอะไรประมาณนี้ไง
อ
เนี่ยนางเคืยพูดเอาไว้อยู่เออนางบอกว่าช่วงที่นางบอกว่า
ม อืม
กูจะให้แค่ลุงช่างอ่ะมีอะไรไหมเออ
อืมปะ
นี่แหละ
โอเค
นั่นแหละมันวันนั้นแหละนางพูดนางพูดแบบเนี้ยนางบอกให้ เอฟ ซี เนี่ยถอยออกมาจากก่อน เออวันนั้นน่ะ
อืมโอเค
วันที่นางพูดว่ากูจะให้แค่ลุงช่างคนเดียวอ่ะมีอะไรไหม
ป๋า โอเค
ส่วน เอฟซี เป็นของตัวเองมีความคิดเป็นของตัวเองให้ เอฟ ซี เนี่ยคิดเอา
อืม อืม
เพราะว่า แอดอะแอดน่ะ แอดเนี่ยนะคือ
ครับ
คือแบบว่า เออแคร์ เอฟ ซี แอดเนี่ยรัก
อืม
เอฟ ซี แอดจะเป็นห่วง
อืม
เอฟ ซี แอดจะแบบว่าเออเป็นห่วงความรู้สึกของ เอฟ ซี มาก
ครับ
เออแต่ป้าแปลงผักเนี่ย ไม่แคร์ความรู้สึกของ เอฟ ซี เลยเออฉะนั้น เอฟ ซี มีความคิดเป็นของตัวเองควรจะถอยออกมายืนตรงจุดของตัวเองก่อนแล้วก็
อืม
มองดูว่า ดูว่าใคร มีความคือจะให้ใจใครดีนี่
อ
นางพูดอย่างนี้
ื ม
เออประมาณนี้แหละวันนั้นน่ะเออเพราะว่าวันนั้นนางด่าเราไม่เยอะอยู่นะ
โอเค อ่ะ อันนี้ประเด็นแรกป๋า
เออ
ประเด็นที่สองเดี๋ยวเขาจะหาผมเสียมอีก เขาหาผม
<laughs> อุ้ยลืม
เขาหาว่าผมเนี่ย
นี่
อ่ะป๋าว่ามา
<laughs> วันนี้วันนี้ไปดูคลิปเธออยู่เมื่อกี้อุ้ยฉันของขึ้นแทนลูกสาวทบโอฉันนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามลูกสาวฉันก่อนเดี๋ยวจะฟาดให้แม่งหลุดตัวเลย
จัดจัดป๋าจัด
โอเคเล่ามา
ข้อที่สองผมมาถามป๋าหน่อย
เออ
ป๋ารู้สึกปลื้มไหมที่พี่ช่างกับคุณนายสุภาพเปิดกิจการใหม่ จากใจเลยพูดเลย
อุ้ยแน่นอนสิแน่นอนสิจ้าทำไมจะไม่ปลื้ม
จากใจพูดเลย เดี๋ยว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  ห้ามร้องไห้นะสัญญาก่อน
อ่ะทำไมจ๊ะ เออ
ห้ามร้องไห้นะอ่ะ พูดเลย
ทำไม
รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจ แล้วก็ไปปลื้ม <laughs> แล้วแล้วยิ่งแบบอุ้ยเห็นแบบว่าลุงตู่กับภรรยาหยอกล้อกันอุ้ยฉันยิ่งชอบฉันยิ่งถูกใจ <laughs> แล้วก็ทำคอนเทนต์แบบร้องเพลงอ่ะอุ้ยเลิศถูกใจฉันมาก
ป๋า
<laughs> เออจริงๆ
ป๋า ป๋าเชื่อไหมว่าตอนนี้พี่ช่างมาแอบดูไลฟ์ผมอยู่แกชอบแอบดูไลฟ์ผม
เหรอ
มีสายรายงานมาตอนเนี้ยผมตอนเนี้ยป๋ากำลังพูดอยู่เนี่ย
เออก็ ก็ดีแล้วแหละดีแล้วแหละ
ผมเชื่อว่าพี่ช่างแอบดูอยู่
โอ้ย ลุงตู่เขาดูทุกช่องจ้า
ฮะ
เขาดูทุกช่องเขาดูทุกคน
อ่ะ ป๋ามีอะไรฝากถึงพี่ช่างหน่อยมีอะไรฝากถึงพี่ช่างแล้วก็อยากให้ป๋าอวยพรป้าหน่อยอ่ะเชิญป๋า
เออ โอ้อวยแน่นอนอยู่แล้วล่ะก็รู้อยู่
ครับ
นี่ไม่เห็นเหรออู้ฉันลงคลิปร้องเพลงไปด้วยน่ะโอ้โห <laughs> อวยอยู่แล้ว
อืม
เออ อวยอยู่แล้วเมื่อกี้ก็อวยอยู่ในช่องอ่ะ
อ่ะ ให้เกียรติให้เกียรติช่องผมหน่อยอวยพรอวยพรให้กับ
โอเคโอเคโอเค
อ่า
นะ Happy Birthday ป้าแตนนะจ๊ะ ขอให้มีความสุขสมหวังทุกสิ่งทุกประการ นึกคิดสิ่งใดขอให้ได้ดั่งสมใจนึกทุกอย่าง นะแล้วก็ ลุงพลด้วย ให้รักกันรักกันรักกันแล้วก็ตอนนี้ลุงอ่ะ ก็สบายใจแล้วล่ะเพราะได้เคลียร์อะไรแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
สบายใจตั้งเยอะเออจริงๆตอนนี้ลุงมีออร่าขึ้นอีกแล้วนะดู
อืม
เห็นไหมช่วงนี้ลุงอ่ะมีออร่าขึ้นมาทันทีแบบว่ารู้สึกได้แล้วว่าลุงสบายใจแล้วไงเข้าใจไหม
ครับ ใช่
เพราะไม่เหมือนช่วงไม่เหมือนช่วงเดือนที่แล้วโอ้โหช่วงนั้น เหมือนไอเนี้ยเหมือนเหมือนราหูอะราหูเข้าเลยนะ <laughs> ช่วงนั้นอะ
ป๋า
<laughs> โดนเป่าหูไง <laughs> โดนเป่าหูราหูเข้าหูทันทีเลยราหูเข้าหูลุงอะโอ้โห
ป๋ายิ่งเวลาหูอีก
ไม่ไหวช่วงนั้นอะ
ยิ่งเวลายิ่งเวลาหูอีก
<laughs> เออ จริงๆเออแล้วโอ๊ยตายแล้วลุงลุง
อ้าว ป๋าลืม ป๋าลืมไปคนหนึ่ง
ดู ดีนะ ไม่ใครห้ามแตะนะบอกซะก่อนอ้าวรู้อยู่นะว่าเด็กฉันนะจ๊ะลุงอ่ะลุงตู่เด็กฉันนะบอกซะก่อนเออเดี๋ยวรู้นะเดี๋ยวจะบอกให้
อ่า สรุปพี่ช่าง พี่ช่างเด็กป๋าเหรอ
เออ เออ <laughs> จะบอกให้
เอาแล้ว ใครจะแตะนะ
โอ้ ฉันทุ่มขนาดนั้นเรื่องอะไรฉันจะปล่อยให้เด็กฉันโดนรังแกล่ะเรื่องอะไรล่ะเออ
ว้า ยตัวเธอ
<laughs> ฉันทุ่มขนาดนั้นล่ะเรื่องอะไรใครมาแตะต้องเด็กฉันจะตบ
ว้า
ล้างน้ำเลยนะบอกซะก่อน
ย เธอร้ายกาจมากป๋า
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้มหายนะใครมา
ป๋า ป๋า
ใครมาเงาะแงะงอแงะกับเด็กป่านะมึงเตรียมตัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มหายนะมึง <laughs> เดี๋ยวอุ้มไป
ป๋านี่ร้ายมากเลยนะ
Yeah, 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 yeah. Oh.